เห็นและเข้าใจธรรมะแล้ว ตามความเป็นจริงอย่างไร จึงได้เอาความจริงของธรรมะนั้น เรียกว่าสัจจะของจริง มาสอนชาวโลก อันนั้นเรียกว่าธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า คือพระพุทธเจ้าเอาของจริงมาสอนนั่นเอง จึงเรียกว่าธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าพูดถึงเรื่องธรรมะเฉยๆแล้ว เป็นของมีทั่วไปหมดอยู่ในสากลโลก เป็นธรรมะทั้งนั้น ที่เราปฏิบัติคือปฏิบัติให้เข้าถึงธรรมะนั่นเอง คือให้เข้าไปเห็นธรรมะไปรู้ธรรมะ ให้ถึงธรรมะนั่นเอง ธรรมะคือสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่ คนเราเกิดขึ้นมาจากของมีอยู่จากของเป็นอยู่ ของไม่มีไม่ทราบจะอะไรมาเกิดมาเป็น เราสร้างบ้านสร้างเรือน เราก็ต้องเอาของมีอยู่คือไม้ที่มีอยู่ในป่า อิฐคือก้อนดินดินมีอยู่แล้ว ปูนก็คือหินที่เขาเอาไปเผา ให้มันสุก เป็นผงละลายออกมา ก็เป็นของมีอยู่แล้ว ไม่ใช่ของไม่มี ก่อนที่จะมาสร้างบ้านสร้างตึก ล้วนแล้วแต่เป็นเอาของมีอยู่ทั้งนั้นมาสร้าง แล้วเขาเรียกว่าบ้านว่าตึกขึ้นมา แท้ที่จริงก็คือเอาของมีอยู่ได้แก่ธรรมะ เข้าใจอย่างนี้จึงจะเข้าใจหลักของพุทธศาสนา ถ้าไม่รู้เรื่องอย่างนี้ไม่เข้าใจอย่างนี้แล้ว งมงายหาธรรมะไม่เจอสักที เลยพูดถึงเรื่องธรรมะก็ไม่รู้เรื่องกัน ไปเอาตำรามาพูด อันนั้นก็ว่าธรรมะ อันนี้ก็ว่าธรรมะ ในผลที่สุดทะเลาะโต้เถียงกัน ดังคนที่ปลูกบ้านในหลายหลัง เขาเรียกว่าตึก เขาเรียกว่าเรือนแฝด เขาเรียกว่าเรือนแบบโบราณ หรือว่าเรียกเรือนอะไรก็ตามเถอะ เรือนมุมเรือนอะไรก็ตามเถอะ ทุกคนก็ถือว่าเรือนของตนเราเป็นของดี เรือนของตนมีค่า เรือนของตนนั้นอยู่ดีสบาย เรือนของตนสวยงามกว่าเรือนของคนอื่น เมื่อทุกคนมีเรือนคนละหลังไปอวดอ้างกัน ในผลที่สุดเมื่อเขาไม่เห็นด้วย เขาก็จะต้องโต้แย้ง การโต้แย้งกันนั่นแหละคือไม่เห็นด้วยกัน ถ้าหากรู้จักหลัก เรือนบ้านที่เราปลูกสร้าง เหมือนกับคนเราแต่ละคน มีรูปร่างลักษณะไม่เหมือนกัน มีเพศไม่เหมือนกัน เมื่อเรา แต่ละคนแต่ละเพศแต่ละลักษณะมีไม่เหมือนกัน เราไม่เข้าใจว่ามันเกิดมาจากของมีอยู่คือธาตุสี่ที่น้ำไฟลม ก็เลยอวดโอ้และโต้แย้งซึ่งกันและกันว่าฉันละอย่างนั้นอย่างนี้ อย่างคนเอาบ้านเอาเรือนมาอวดกัน แท้ที่จริงบ้านแต่ละหลัง เอาของไว้อยู่มาสร้าง ดังอธิบายมาแล้ว บ้านแต่ละหลังที่สร้างขึ้นมานั้นน่ะ เบื้องต้นนับตั้งต้นแต่สร้างเสร็จหรือยังไม่ทันเสร็จ เริ่มสร้างก็มีอันที่จะต้องแปรสภาพไปโดยลำดับคือเก่าคำคลา เหมือนกันกับคนเรา ตั้งแต่ปฏิสนธิคือเกิดที่ครรภ์ เกิดครรภ์ในครรภ์ แปรสภาพมาโดยลำดับ เรียกว่าครรภ์แก่คลอด ก็เจริญงอกงามมาแต่แท้ที่จริงคือความเสื่อมตามหลังมานั่นเอง บ้านเรือนก็ฉันนั้นเหมือนกัน คนที่ไม่เห็นสภาพเช่นนี้แล้ว ชีวิตคือร่างกายของคนเราไม่มีสาระ เพียงแต่เกิดขึ้นมาแล้วค่อยแปรสภาพไปโดยลำดับหาสาระอะไรไม่ได้ ผู้ที่มารู้เท่าและรู้สึก ในเรื่องเหล่านี้แล้วตามเป็นจริงอย่างที่ว่ามา จะต้องเดือดเดือดร้อนคือว่าต้องรีบเร่ง ประกอบการงาน ที่ตนจะพึงได้และปรารถนา คือชีวิตที่ยังเหลืออยู่นั้นรีบทำเสีย เหมือนกับคนที่ทำงานในป่า หรือในทุ่งในไร่ก็ตามเถอะ พอเห็นตะวันบ่ายลงไป มันจวนจะมืดจะค่ำจะต้องรีบร้อนการงานนั้นให้มันเสร็จสับ จะไม่ได้ค้างคาจะไม่เสียเวลา งานจะไม่ได้เสีย คนถ้าหากว่า รู้สึกโดยในที่อธิบายมานี้ มีการเสื่อมไปโดยลำดับ เสื่อมไปหาความสิ้นความดับ แล้วเป็นผู้ไม่ประมาท ได้ชื่อว่ารู้จักคุณค่าในชีวิตของตน ที่ตนได้ชีวิตมา เพราะฉะนั้นทุกคนหากว่าพากัน เข้าใจโดยในที่อธิบายมานี้แล้ว ทุกคนพากันตั้งใจปฏิบัติ คือมุ่งหาจุด หมายปลายทางคือต่าง คือความต้องการพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตาย คือพ้นจากอันที่มันแปรสภาพเนี่ยมันไม่อยากได้อันการที่แปรสภาพอย่างนี้ มันจะรุดทรุดโทรมลงไปทุกทุกวันนี้ เมื่อไม่ต้องการอย่างนี้ก็ไม่มีหนทางอื่นใด นอกจากจะรีบเร่งประกอบภารกิจคือคุณงามความดี ได้แก่ฝึกฝนอบรม จิตใจของตนให้สงบตั้งมั่น ใจเป็นของมีเป็นของเป็นสาระในร่างกายของตน ถ้าไม่มีใจอย่างเดียวแต่แล้วไม่มีค่าเลยคนเรา แต่สาระคือใจของเรานั่นแหละ มีสาระอยู่คือมีสาระ เรียกว่าสาระคือแก่นสาร มีสาระอยู่แต่ว่ายังใช้ประโยชน์ไม่ได้เหมือนกับต้นไม้มีแก่น ไม้ประดู่ก็ดีไม้ขยุงก็ดีไม้ตะเคียนก็ดี แก่นซึ่งว่าเป็นของมีแก่นเป็นของแข็ง ในต้นไม้ต้นนั้น แต่ว่าคนไม่มาทำไม่เอามาทำประโยชน์มันก็ไม่มีค่าอะไรกันเลย แก่นคือใจของคน เป็นของเป็นแก่นของกายก็จริงเลย แต่หากเราทำไม่ได้ฝึกฝนอบรมใจเราเข้าถึงความสงบ ก็ได้ชื่อว่ายังใช้ประโยชน์ไม่ได้ ใจของเราถ้าหากก็ฝึกฝนอบรมให้เข้าถึงความสงบได้แล้ว คือใช้ใจได้ ใช้ใจให้ประกอบคุณงามความดีใช้ใจให้งดเว้นจากความชั่ว ไม่อยู่ในอำนาจของใจ ใจมันโกรธ แล้วก็พลอยโกรธไปตามมัน อิจฉาคนอื่นเบียดเบียนคนอื่นยกโทษนินทาคนอื่น กล่าวร้ายคนอื่นส่อเสียดคนอื่นกระทบกระเทือนคนอื่น นี่ใจมันบังคับ เมื่อใจมันบังคับปากมันก็ต้องไปด้วยกายมันก็ต้องไปด้วย อันนี้เรียกว่าใช้ไม่ได้ สาระคือแก่นของกายมีอยู่ในแก่ใจ เราฝึกฝนไม่ได้มันเลยใช้เราไปให้ทำความชั่ว ความชั่วนั้นก็เหลวไหลเลอะเทอะไป เมื่อกายฝึกฝนและอบรมบังคับไม่ได้ ก็เลยไปสร้างความชั่วคือกรรมเลวทรามหรือบาปขึ้นมาอีก ก็จะได้แต่ความชั่วอยู่ล่ำไป เลยไม่ประสบผลคือคุณงามความดีได้แก่ความสงบสักที นี่แก่น มีแก่นแล้วจะใช้แก่นไหม พบแก่นแล้วจะใช้แก่นไม่ได้ มีแก่นแล้วจะเอาแก่นไปใช้ไม่ได้ ถ้าเราฝึกฝนเข้าถึงความสงบอบรมใจของเรามีสมาธิหนักแน่นมั่นคง รู้จักอาการของใจ มันคิดเกลียดคนอื่นมันเพราะอะไร มันโกรธคนอื่นมันเพราะอะไร มันยกโทษนินทาคนอื่นมันเพราะอะไร มันกระทบกระเทือนคนอื่นเหยียดหยามคนอื่นมันเพราะอะไร เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ ตามรู้ตามเห็นอยู่ทุกขณะ โกรธคนอื่นเพราะความไม่พอใจ ในคนคนนั้น และก็เกลียดเขาอีก บางทีเขาไม่รู้ซ้ำว่าเราเกลียด แต่เราไปเกลียดเขาจนได้ เสียดสีคนอื่น กระทบกระเทือนคนอื่น เหยียดหยามคนอื่น นินทาคนอื่น ทั้งที่คนนั้นน่ะ เขาก็ไม่รู้ซ้ำ คนอื่นที่ทำไม่ถูกกับใจของเรานะ เพราะใจเราไม่สงบ เมื่อไม่สงบแล้วทำดีก็ไม่ถูก ทำชั่วก็ไม่ถูก ถ้าใจเราสงบแล้วเรารู้ เขาทำดีก็เป็นเรื่องของเขา เขาทำชั่วก็เป็นเรื่องของเขา เราไม่ต้องไปเกี่ยวเกาะกับเขา แล้วก็อบรมใจของเราได้อย่างนี้ สงบอย่างนี้ มันก็ไม่มีเรื่องต่อไป ผู้นั้นได้ชื่อว่า เอาใจมาไว้ในบังคับของตน มันจะโกรธหรือมันจะเกลียดเหยียดหยามและนินทายกโทษคนอื่น มันก็ไม่ทำ เมื่อไม่ทำกรรมคือความชั่วมันก็ไม่มีขึ้นมาอีกต่อไป มันก็ มีหนทางที่จะ นำตัวของเรานี่ให้ใกล้ต่อความพ้นทุกข์ ใจค่อยบริสุทธิ์ขึ้นทุกทีทุกทีมันก็ใกล้ทางที่จะพ้นทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นในการที่ อธิบายในเบื้องต้น ให้รู้จักธรรมะ คือตัวของคนเรานั้น เป็นเพียงธาตุสี่ดินน้ำไฟลม ใครจะว่าคน ใครจะว่าสัตว์ ใครจะว่าอะไร ก็แค่นั้นเนี่ย เหมือนกับคนที่ไป เห็นบ้าน มีแบบแผนแผนใบแปลนต่างๆ ก็ไม่พ้นจาก ไม้ดินน้ำไฟลม คนเราจะเป็นไงก็ไม่พ้นจากดินน้ำไฟลม ถ้าเราเข้าใจตามเป็นจริงนี่แล้ว คนที่เราไม่พอใจคือก้อนดิน ตัวเราก็คือก้อนดิน ก้อนดินน้ำไฟลม ที่เราพอใจไม่พอใจก็คือไปโทษหรือไม่นินทากับก้อนดินนั่นเอง เมื่อเราไปก้อนดินต่อก้อนดินมันนินทาธรรมดาก้อนดินต่อก้อนดินมันไม่มีอะไรกันเลย อย่างก้อนดินไปกองไว้ตั้งเป็นหมื่นเป็นแสน มันก็ไปเห็นพูดอะไรกันก็ไม่กระทบกระเทือนเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ใจเท่านั้นนะ มันไปกระทบกระเทือนเบียดเบียนกันเหตุนั้นจึงควรบำรุงควรรักษาใจ อบรมใจให้เข้าถึงความสงบ บังคับใจได้ เรียกว่ารู้เท่าเห็นธรรม เข้าใจถึงธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ สอนให้เข้าถึงธรรมพระพุทธเจ้าท่าน จิตใจของท่านอยู่สม่ำเสมอ เพราะเห็นสภาพของธรรมดังอธิบายมานะ ท่านยังเปรียบเหมือนกับแผ่นดิน แผ่นดินนั้นใครจะเหยียบจะย่ำ ใครจะขุดจะ พัง หรือใครจะถ่ายอุจจาระปัสสาวะ บ้วนน้ำมูกน้ำลายลงไป มันก็ไม่มีความรู้สึกอะไร แผ่นดินเลยได้ความสบาย บางคนโกรธแผ่นดินจนหน้าดำหน้าแดง เพราะเหตุไปตกหลุมตกบ่อ เพราะเหตุไป สะดุดก้อนหิน หรือหัวไม้ เลยไปโกรธเอา ดินมันก็เฉย ก้อนหินมันก็เฉยต้นไม้มันก็เฉย เราโกรธคนเดียวแล้ว เดือดร้อนคนเดียว หากว่าเกิดความโกรธโทมนัสทุบต่อยดินลงไป หรือว่าไป ทุบหินชกต่อยหิน หินมันก็ไม่กระเทือนมันก็ไม่เกลียดโกรธต่อนอกจากเราจะเจ็บตัวเราเอง เนี่ยพระเจ้าสอนอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องการที่จะเข้าใจถึงหลักหลักธรรม จงพากันฝึกฝนอบรม ถึงเรื่องธาตุพิจารณาถึงเรื่องธาตุ ให้เห็นสภาพตามเป็นจริง โดยในที่อธิบายมานี้จึงจะเข้าถึงหลักธรรม